ต่อกันด้วยตำนานลิเกไทยกันบ้างนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์สืบสานการแสดงตำนานลิเกไทย ถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมการแสดงของไทยที่กำลังจะเลือนหายไปจากสังคมค่ะ งานนี้มีคณะลิเกกว่า สี่สิบ คณะมาเปิดโรงประชันกันทั้งสองเวทีค่ะ สนามด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองบางมูลนากจังหวัดพิจิตร นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานจัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์สืบสานการแสดงตำนานลิเกไทย ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับชมรมลิเกจังหวัดพิจิตรร่วมจัดขึ้น ตามนโยบายของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการแสดงลิเก ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ให้เลือนหายไปจากสังคมโดยมีคณะลิเกที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของประชาชนกว่า สี่สิบ คณะ ร่วมการแสดงวาดลวดลายทั้งร้องทั้งรำอย่างตระการตาประชันกันสองเวทีใหญ่ โดยได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่และอำเภอใกล้เคียง ให้ความสนใจมาร่วมชมการแสดงลิเกกันอย่างคึกคักค่ะ ทั้งนี้การแสดงลิเกดังกล่าวเปิดทำการแสดงอีกครั้งในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่สนามด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองบางมูลนากค่ะ